สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวโลก ก็เจอกับลุงแหวงตูดเหล็กพาเลาะพาแอลแอลกันอายุ60บาแอลฟังตายกัน อีกครั้งนะครับ ก็ นานๆที มาเจอกันก็ คลิปนี้ก็เช่นเคยครับ ยังไม่ได้เลาะไม่ได้แอลที่ไหน บวกกับอาการ ป่วยเมื่อได้รับอุบัติเหตุในการออกทริปครั้งที่แล้วนะครับ แต่วันนี้ลุงแหวงก็จะมา ลอง DIY ทำ เบรกมือ ให้เจ้า CT 125 คันนี้นะครับ คือ จะ ทดลองดูว่า จะทำเบรกมือ หรือ เบรก หลัง ให้กับ มอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับ เพราะว่า ลุงแหวงเคยชินกับการใช้ รถแบบที่มีคลัตช์ เวลาเรา ขับรถไปในที่ สูงชัน หรือทางที่มันเป็น ทุรกันดารนิดหน่อย แล้วเสร็จนี้ รถหรือว่าทางชันๆแล้วเกิดว่ารถเราขึ้นเนิน ขึ้นทางชันแล้วไม่ไหวรถ มันจะไหลนะครับ แล้วก็ เราจะใช้แต่เบรกหน้าอย่างเดียว มันก็เอาไม่อยู่ ทีนี้บางครั้ง ขาขวาเราลอย ไม่สามารถเหยียบเบรกข้างหลัง ได้ เราก็เบรกมือ ฝั่งขวาเบรกหน้าอย่างเดียวมันก็เอาไม่อยู่ใช่ไหมครับลุงแหวงก็เลยจะลองมา DIY เบรกหลัง โดยที่เบรกหลังเดิมก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็ ลองติดตาม ลุงแหวง ดูว่าลุงแหวงจะทำยังไง จะทำได้หรือไม่ทำได้หรือเปล่าก็ ติดตามตอนต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือกันเลยครับ อุปกรณ์ที่ซื้อมาก็มีสายเบรกหลังของ Honda Click นะครับ แล้วก็ มือลิงของเวฟ แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือ มือคลัตช์นะครับชุดมือคลัตช์ ของ โซนิคของ LS ของอะไรก็ได้ครับ แต่ งบประมาณทั้งหมดนี้ก็ใช้เงินไปประมาณสัก500 บาทครับผม ตอนนี้มันเป็นขั้นทดลองอยู่ลุงแหวงก็ยังไม่กล้าซื้อของดีๆหรือว่าของแท้มาใช้ ก็ขั้นทดลองก็ใช้ชุดนี้ก็ประมาณ200 บาท ขั้นตอนแรกเลยก็คือต้องถอดชุดนี้ออกก่อนนะครับเพื่อที่จะ สอดสายเบรก ให้มัน เข้าที่เข้าทางได้สะดวกง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าสายเบรกตัวนี้ถ้าเรา สายเบรกตัวนี้มันจะยาว เราต้องวัด กะระยะเอาสอดแล้วก็ตัดออกก่อนครับตัด เราจะตัดส่วนนี้ออกนะครับที่มันยาวเกิน เราต้องตัดให้มันพอดีพอดี โอเคครับเมื่อเราถอด คอนโซลกลางออกแล้วเราก็ สอด สายเบรก ให้เข้า มาตามช่องนี้นะครับ มาอย่างนี้ แล้วก็เอามา สอดให้มัน สาย เบรกให้มันตรงที่สุด หลังจากนั้นเราก็เอามาเทียบกับ ตรง มือเบรกเอ้ยไม่ใช่มือเบรกปั๊มเบรกล่าง แล้วก็กะระยะว่าจะตัดตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปตัดกัน หลังจากที่เราเอา สอดเข้าไปตรงที่คอนโซล กลางแล้วเราก็ กะระยะได้ระยะที่เราต้องการแล้วเราก็จะ ตัด ตรงนี้ออกนะครับ เพราะมันยาวเกินไปแต่ก่อนจะตัดตรงนี้เราต้องตัดเอา สายใน สายเคเบิลข้างในออกก่อนครับ หลังจากตัดสายเบรกตามที่เราได้มาร์กไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ เอามาสอด เข้ามา เหมือนเดิม นะครับเหมือนเดิม แล้วก็เอามา ลุงแหวงก็ได้ทำ เหล็ก เขาเรียกว่าเหล็กอะไรอ่ะ เอาไว้รั้งสายเบรกนะครับเวลาเราเบรกมันตัวนี้มันจะ ไอ้ตัวนี้นะครับมันจะได้รั้งไว้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ใส่ ตอนนี้ยังใส่แล้วลุงแหวงก็ได้ทำ แล้วลุงแหวงก็ได้ทำ เหล็ก กระเดื่องที่จะเอาไว้จับสายเบรก แล้วก็จะเอามาเชื่อม ไว้ เชื่อมกับขาเบรก ด้านล่างตัวนี้นะครับเชื่อมไว้ เชื่อมติดหลังจากนี้เราก็ต้อง ถอดขาเบรกออกมาก่อน ถ้าไม่งั้นมันจะเชื่อมไม่ได้นะครับตอนนี้อาจจะยังนึกภาพไม่ออกนะ เอาไว้ทำเสร็จแล้ว ถอด ชุดขาเบรกออกมาเชื่อมให้เรียบร้อยแล้ว ก็จะนึกก็จะเห็นภาพนะครับ ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เราเอาไปเชื่อมกระเดื่องตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำสี ตัวหลัง สายเบรก ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาสายเบรกตัวนี้สอดเข้ามาในนี้แล้วก็จะเอามา เกี่ยวเข้ากับตัวกระเดื่องตัวนี้นะครับเพื่อเป็นการ ดึง เพื่อจะให้เป็นเบรกมือนะครับ นี่ครับ เบรกเท้าก็ยังใช้ได้ ปกติได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราลอง ไป ปรับตั้งสาย ตรงที่มือเบรก ดูก่อนนะครับว่ามันจะ โอหรือเปล่าหรือมันจะได้ผลยังไง เฮ้ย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 เหมือนจะได้นะครับพี่น้องครับเฮ้ย เฮ้ย เอาละครับเอาละครับงานนี้ เดี๋ยวเราจัดสายให้มัน จัดสายเบรกให้มันเข้าที่เข้าทางดีๆนะครับเนาะ น่าจะ โอนะครับ นี่ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทรถดูสิ เก็บหัวสายเบรกด้วย หัว ที่ต่อสายไฟนะครับ ท่านผู้ชมครับ หลังจากประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราลองเอามา ขับเล่นดู แล้วก็ลองเบรกดูว่ามันจะได้ผลไหม ปรากฏว่ามันก็ ช่วยได้นะครับ ช่วยได้ในระดับหนึ่งโอ้โหแจ่มเลยครับพี่น้องครับ ครับเพื่อนๆครับ ก็หลังจากที่ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้ทดสอบ เอาไปขับขี่ก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ หลังจากนี้ก็จะประกอบคอนโซลกลับที่เดิมคอนโซลกลางกลับที่เดิมนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ว่ายังสงสัย ขั้นตอนไหนก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับ ก็ถ้าคลิปนี้ มีประโยชน์ หรือชอบก็ กดไลค์ใช่ก็กดติดตามนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ ก็ขอฝากช่องลุงแหวงตูดเหล็กพาเลาะพาแอวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ